สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มื้อนี้เรามากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า ต้มยำตีนไก่ใส่เห็ด <laughs>
<laughs>
แม่น
อ่ะ
แล้วก็ที่แน่ๆมาเสริม <laughs> มื้อนี้เอาสี่ <laughs> มื้อวานทดสอบหนึ่ง
อันนั้นของมินของชอบมินตา อันนี้ของชอบพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ ข้าวเมา
<laughs>
<laughs> ได้ข้าวเมามา
แม่น
มาครับ มา จวดๆน้ำกัน กินข้าวเช้านะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วเมื่อกี้นี่ครึมๆฝนตกเนาะ
แม่น มื้อเช้าเราไปก็ถูกฝนรำแหน่
ฝนห่ำอยู่ไปตลาดนะ
ก็เพื่อไปหาอันนี้นี่แหละ หมากอันนี้นะหมากพลับ
ไปซื้อ อยากนะครับ ได้ซิมแล้วติดใจ
ยาม
คือกันครับอย่างมีแนวติดใจ คือกันบ่
มีส่ำกับจิตใจผู้เฒ่านะ
ติดใจผู้เฒ่า
<laughs>
<laughs> เออ
อือ
กินแล้วอยากกินอีกมันบ่
แม่น
อันนี้คือคำว่ากินแล้วอยากกินอีกนะครับ
<laughs>
หมากผับ หมากใหญ่ๆหมากละ10 บาทนะหน่วยละ10 บาท ลูกละ10 บาท
อืม อร่อย แซ่บหลาย
โอ้ยเหลือตนซุ่มมัน เกี่ยวข้าวซุ่มใส่รถเกี่ยวข้าวแล้วตากข้าวนะครับ
อืม
บ่แม่นตากให้มันแห้งตากให้มันเปียกเติม เสียหายนะครับเสียหายเลยล่ะ
เหลือโตน มันบ่แน่นอน
ฝนมัน ของที่มีประโยชน์ก็สามารถเฮ็ดให้มันเป็นโทษได้
อืม
นะครับมัน เฮ็ดให้ข้าวเน่านะครับ
อืม
โดนเติบนะครับ นานมากนะบ่ได้กิน คิดอยาก เมนู
ตั้งแต่เซากิน
ต้มยำ
<laughs> เสฉวน เซากินเสฉวนบ่ได้กินเลยเนาะ
หลายเดือนเลยนะครับ เป็นครึ่งปีได้
<laughs> ยังบ่ฮอดครึ่งปีดอก
ซดน้ำโคกๆ ฝน เนาะ ลงมาโลด ลงมาเรื่อยๆ
ข้อยปลูกผักชีไว้ตกหลายเดี๋ยวมันก็บ่ออก
<laughs> ปีนี้เขา ถ้าให้ผมว่า ผมบ่ได้ว่าฝนดีเด้ครับ
มันเกินไป
มันบ่แม่นมันดีแล้วจั่งซี้นะครับ มันหลายเกิน
<laughs> ข้อยว่ามันเกินไป ว่าสิ อั่น ก็ว่าสิเสียหญ้าเดะว่า เออ เบิ่งทรงมันสิบ่คือดอก เบิ่งทรง
บ่คือ บ่คือ
เสียแล้วเสียอีก ก่นแปลงผัก ก่นแล้วก่นอีก ฝนตกมาก็หายเบิด
ฝนมันลงเกินไป
สองรอบแล้ว ค่อยไปเสียหญ้าแล้วก็ไปก่นแปลงผักไว้มาปลูกผัก
หว่านไว้มันก็ตายเนาะครับ หว่านไว้ก็ตาย หญ้าเกิดขึ้นมางาม มาหั่นตีนไก่นำกันครับ <coughs> ซดน้ำร้อนๆ ม่วนคอ
มื้อนั้นไป อั่น ลาวไปธาตุหลวงก็ว่าสิซื้อ อั่น เครื่องปรุงมันมาเฮ็ดมาต้มกินนี่ล่ะ
เจ๊ชวนบ่
อืม แต่ว่าเราบ่เอาเส้น
<laughs> เส้นมันเห็นกระบวนการผลิต
<laughs>
ก็เลย <laughs> ถอยเลย จากคนมักๆ เซาเลย
อืม เห็นเขาลงหลายหลายข้อยก็บ่อยาก
เขาเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆ มั้ง หรือว่าเขา อั่น
มันก็มีจริงอีหลีอะ
หรือว่าเฮ็ดอีหลี คือกันกับพวกคั้นส้มผักนี่แหละ
อืม
คั้นส้มผักเฮ็ดจริงเด้
อืม
เอา
แล้วก็บ่แม่นว่าแค่เอาตีนเหยียบเนี่ยแล้วก็ที่เราเอามาจูดมันเหมือน
มันเป็นพลาสติก
มันแปลก มันเป็นพลาสติกหั้น
เป็นของปลอม
แม่น ขนาดข้าวเพิ่นก็ยังเอาพลาสติกมาเฮ็ด
ของปลอมมันหลาย ก็เลยว่า เออ บ่กินดีกว่า
ขนาดไข่เรา เขาก็ยังเฮ็ดไข่ปลอมได้
คนก็ยังคนปลอมเนาะ
คนก็คนปลอม
แล้วคนปลอมดีเดะ
ดีบ่
คนปลอมดีก็คือมันบ่ได้ออกความคิดเห็นแหม
อืม
บ่ได้ออกความคิดเห็น เราเว้าให้ก็บ่ เถียงบ่เป็น
มันสิบ่เป็น
มันอยู่ซื่อๆ
เจ้าบ่อยากได้บ่คนปลอม
เฮ็ดหยังก็ได้ เฮ็ดยามใดก็ได้
อืม
<laughs>
เจ้าบ่อยากได้บ่
หือ มันแพง บ่มีเงินซื้อ ก็มีอยู่เดะ เรื่องจริง มีอีหลี ออกฮอดทีวีพู้นน่ะ
อืม
แฮงขึ้นแฮงขึ้นแล้วฝน คือบ่เห็นตอนเห็ดจักตอนน่ะ หา ค้นหาตอนเห็ดกันนะ
มันก็มีอยู่เดะ
โอ้นี่ตอนเห็ด นี่เห็ด <laughs>
ถุงละ10 บาท อืม ตอนเฮ็ด
เขาเพิ่นว่าเสฉวนเนาะ เสฉวนมันจะ ความพิเศษอยู่ที่แจ่วน่ะ ที่แจ่วหรือว่าเป็นเครื่องปรุงของเขาล่ะเนาะที่มันเป็นช่องเป็นช่อง
แม่น
คันแม่นบ้านเราก็ขอเทียบง่ายๆเนาะครับก็คือพวกพริกแกงนี่ล่ะ พริกแกงก็มีแกงนั่นแกงนี่หลายๆอย่าง บอกเพิ่นว่า เฮาสิเฮ็ดเองก็เฮ็ดได้นะครับมาเฮ็ดเองบดเองปั่นเองก็ได้
มื้อเช้าข้อยเบิ่งแล้วไปซื้อพริกแกง ข้อยสิลองเอาพริกแกงเผ็ดมาเฮ็ดต้มเบิ่งก่อน
พริก
<chuckles> ต้มเส้นเฮ็ดคือจั่งเสฉวนหั้นน่ะ <chuckles>
แล้วบาดนี้ เอาเจ้าอยากให้มันคือมักแคว่นน่ะ
อืมเอามาแข่งใส่
เอามาแคว่นมาใส่มันก็เป็นกลิ่นของเสฉวนแล้ว ใส่หลายๆมะแขว่นในเสฉวนน่ะ ในแก้วมันน่ะเขาใส่หลายอีหลีใส่จนว่าหื้นลิ้น
แม่น เพราะว่า
เขาจะบ่ใส่พริกไทยเนาะเขาใส่มะแขว่น
เพราะว่าแจ่วเจ้านี่มันแซ่บพริกแกง
โอ้มืออาชีพเนาะเพิ่นขายอยู่
อืม มื้อเช้าเกือบเบิด
คู่ตลาดไทยตลาดเทศบาลหนึ่งมา
อืม
ตั้งแต่พร้อมตั้งตลาด
มีหลายพริกมีหลายแกง แกงใต้แกงหยังมีเบิดข้อยยืนเบิ่ง เออข้อยสิท่องได้บ่น้อ ยืนเจ้าถามบอกข้อยเบิ่งกะปิกะปิข้อยกำลังท่อง <chuckles> อันพริกแกงอยู่ <laughs>
คำว่าแกงมันมีเบิดเนาะแกงเผ็ดแกงเขียวหวานแกง
แม่นแกงเผ็ด
พะแนงพวก
อือ
เผ็ดหน่อยเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายแกงเหลืองแกงหยัง
แกงใต้แกงหยังก็มีเด้
มันมีเบิดนะครับ
อืม
กะปิก็มีสองสูตร
แม่น อย่าบอกข้อยเบิ่งแม่เบิ่งแม่กะปิน่ะข้อยเห็นอยู่กะปิน่ะกำลังยืนท่องอันพริกแกงเบิ่ง <laughs>
หลายๆสูตรหลายๆนั่นนะครับขายพริกแกงเลยเฉพาะพริกแกงนี่เนาะเนาะ
สุดยอด แม่นเฉพาะพริกแกงเลาได้ขายดีดี
แล้วก็มันจะมี พวกกระเทียมเจียวพวกหอมเจียวกระเทียมเจียวพวก
เออ
ถั่ว อิหยังมีเบิดคือกันพวกพริกไทยพริกหยังอะมักแคว่นมักเคิ่นมีเบิด
มี อืม
เจ้าเห็นบ่
เห็น
เออนั่นล่ะ เราไปซื้อหม้องเดียวคือสำหรับมาเฮ็ดอาหารน่ะมาปรุง
จบอยู่นั่น
ส่ำว่าเจ้าสิเฮ็ดเสฉวนนี่จบอยู่หั้นล่ะ อยู่ใกล้ๆหั้นก็มีนี่ตีนไก่
อืม
ตีนไก่เพิ่นอันนั้นให้พร้อมเดะครับเพิ่นตัดเล็บให้พร้อมเดะ
แม่น
อยู่ตลาดเทศบาลหนึ่งเนี่ยทุกเจ้านะครับ เล็บตัดเล็บด้วยเราบ่ได้มาตัดเอง
เพิ่นตัดเล็บให้พร้อม แม่น
บ่แม่นว่าซื้อแล้วอ๋อตัดเล็บให้แหน่บ่แม่นเขาเจ้าตัดไว้แล้ว ยามลูกค้าบ่ไปเขาเจ้าก็ตัดๆๆๆไว้ ทุกเจ้านะครับอยู่ในตลาดเทศบาลหนึ่ง
อืม ดีเนาะ เราบ่ได้มาตัด
ไปซื้อปลา ไปแม่ค้าปลาแม่ค้าหมู พวกหมูนี่ จะไปเฮ็ดหยังกินเอาไปต้มไปแกงไปอ่อม หรือแม้กระทั่งว่าเราแต่ว่า เอามาเฮ็ดชิ้นดาดเนื้อจุ่มจั่งซี้เอาสไลด์ให้พร้อม
เพิ่นก็สไลด์ให้
สดๆอยู่หั้นเลย ชั่งกิโลแล้วเฮ็ดให้พร้อมปาดให้พร้อม มีตั้งแต่สิบ่นำมาแกงให้อยู่บ้าน
อืม
แม่ค้าคนไทยน่ะ
เออไปหน้าห้อง เราอยากกินอัน ซี้นดาด เราบอกเพิ่นสไลด์ให้ก็ได้
แม่นสไลด์เลยล่ะปาดอยู่หั่นเลย เออ อยู่ลางหม้องลางเจ้าอะก็มีเครื่องสไลด์พร้อมเดะ
อืม
เขาเจ้าใส่เครื่องสไลด์
รู้เจ้ารู้บ่ลางเทื่อเราไปซื้อกินบ่รู้ว่าเพิ่นเอามาแต่ไส
คือเขาแช่ใส่สารกันบูดใส่หยังไว้แม่นบ่
นั่นแหละกินเทื่อใดแล้วบางเทื่อก็คิดอยู่เดะ
เอามาก็มา
เหยียบเครื่อง
มาหมักเหยียบ เครื่องปรุง
อืม
อย่างน้อยก็สิมาหมักพวกน้ำมันหอย
เห็นเขาทุบไข่ใส่นำก่อน
มาหมักไว้ซะก่อน เอามาย่างกินหอม
อืม
อืม
คือส่งดีแท้ ดอกไม้
แม่น
เว้าบ่ผิด
ดอกไม้
มีแต่ดอกไม้ล่ะ
แต่ว่าก็ เออคักเดะ เพิ่นส่งได้ทุกมื้อแบบคงเส้นคงวาอีหลี
<chuckles>
บ่ลืมจักมื้อ แบบว่าเขาเจ้า คือมีความ เอิ้นว่าถ้าเป็นคนพิเศษอะนะ
อืม
เหมือนกับว่าเป็นคนพิเศษ
แต่ก่อนข้อยก็มีคนส่งอยู่ข้อยบ่ตอบบ่เบิ่งบ่หยัง
อันนี้บ่ตอบก็ส่งคือเก่า อ้อ คักครับ มื้อนี้อากาศ บ่หนาวแต่ว่าเย็นธรรมดา
พอดีอยู่
ตอนนี้บ่ลมนะครับฝนตก
ฝนตกค่อยค่อยปรอยปรอย
ฝนตกก็แรงแหน่เมื่อกี้นี้แรงบัดนี้ค่อยแล้วแต่ว่ายังบ่ทันเซาเด้อ
ยังตกอยู่ ไปไสมาไสก็ลำบากแบบนี้ ยาก
มื้อวานเนี่ย แดดนะครับมื้อวานนี่แดดได้ไปหาเบิ่งกันรถเกี่ยวข้าว มื้อนี้ซุมเขาเจ้าเกี่ยวข้าวตากข้าวบ่ทันได้แห้งก็สิฝนตกรำ เปียกอีกเนาะครับ ฝนตกเปียกพอได้ปกพอได้ส้นอยู่เดะ แต่ว่าซุม บางคนนะครับที่ไปตากไว้อะ ฝนตกน้ำหองเลยนะครับโอ้น้ำแช่เลย
อืม
ต้องได้ตักข้าวหนีไปตากหม้องอื่น ลางบ้านก็ตากนำถนนนั่นล่ะ
อืม
จนบ่มีหม้องจ่งไว้ให้รถเหยียบ
มื้อนั้นเราไป อั่นไสน้อ ตากอยู่ถนน
บ้านตากถนนก็ตากบ่มีเดินตากเนาะ
อืม
อยู่บ้านตาดก็มี มื้อนั้น
อ๋อมื้อนั้นเราไปหนองคายตอนนั้น
มี ทั่วไป อันตรายเลยผม
ห่างเทื่อรถบ่เห็น ขี่มาเร็วๆพอดี
ก็คือขี่ไปขี่ไปขี่ไปอยู่ข้างหน้าเป็นลานตาก นะครับถ้ามีการเบรกมีหยังก็เอารถเสียหลัก
อืม
ถ้าบ่เบรกบ่หยังก็
เหยียบ
เหยียบเข้าก็ฟุ้งลงด่านำก้นอีกล่ะเนาะครับ
อืม
บ่เฮ็ดเครื่องหมายบ่เฮ็ดหยังเตือนไว้เดะ
อืม มาเหยียบข้าวข้อยน้อ
แล่นไปแล่นไปก็ไปเจอลานเขาโลด อันนี้ถนนเส้นหนองคายบึงกาฬนี่ที่เว้าอยู่ตอนเนี้ย
อืม
เส้นใหญ่เลย โอ้โฮ
บางทีเราต้องเอาอิหยังมาตั้งไว้นะตั้งอยู่ไกลๆนี่ก่อน
คุณ ถือว่า กล้ามากนะครับถือว่ามีความกล้ามากๆ <coughs> แล้วก็เป็นอันตราย สำหรับผมขี่ไปผมว่าอันตรายสำหรับผมเนาะ ถ้วยบักใหญ่เต็มๆเบิดฮอดน้ำฮอดตอน เป็นจั่งใดได้กินของแซ่บ
กินแล้วก็อ้วน
กินหลายก็อ้วนเซาแม่ซั้นน่ะ
<chuckles> เซาบ่ได้หิวข้าวแต่เมื่อคืน เมื่อคืนอยู่ฮอดอั่นตีหนึ่งแม่นบ่
แม่นบ่มีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่ฮอดตีหนึ่งคือเก่า
จักแม่นเฮ็ดอิหยังของเพิ่นดอก <chuckles>
คันหิวแล้วได้กินสมใจนี่เป็นจั่งใดมันสะใจบ่
สะใจ
แนวได้กิน หิวๆแล้วได้กินสะใจแล้วก็แซ่บพร้อมนี่เป็นจั่งใด ติดใจเลยแม่นบ่
แม่น เบิดแล้วเนี่ยฝนน่ะ
หือ หืออย่าฟ้าวว่าเบิด คาดว่าฟ้าแลเอ็นๆอยู่ มาเป็น ชุดเป็นชุดตามก้อนขี้ฟ้าหั้นล่ะมันไหลไปไสมันก็ตกหั้นล่ะ อืม เรากินยากแหน่จักหน่อย
อืม
เพราะมันได้แห้นเนาะครับ แห้นกระดูก กระดูกตีนไก่
มีอีกเมนูหนึ่ง อ่อมหอย
คืออยาก คืออยากอยู่อ่อมหอยก็ได้
ไปซื้ออยู่ไส
อ่อมหอยอ่อมหอยใส่ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศของเราก็มี
มี
ผักหลายหลาย
อั่นผักไอ้บักหอยตลาดบ่อน้ำก็มี ตลาดเทศบาลก็มี
มื้อเช้าเรา
เห็นตลอด
มื้อเช้าเราบ่ได้ อั่น ฟ้าวนี่บ่ค่อยได้เบิ่ง
บ่มันมีอาหารสำรองมีอาหารกักตุนอยู่
แม่น
ก็เลยบ่
บ่เบิ่ง
เอา
ต้องการสิ่งใดก็ไปหาสิ่งนั้น
เพราะว่ามื้อวานนี่คนละครึ่ง
หมดเกลี้ยงตับบ่ใส่คุ้มค่ามากเลยเนาะ
เอา จกฮอดทุนเจ้าของพุ่นแล้วใส่ คนละครึ่งคนละครึ่งเบิดนี่คือ400นะครับ400บาทซื้ออาหารมากักตุนไว้ โอ๊ย ข้าวเม่าอ่อนๆ กินให้แซ่บบางทีนะครับนะ คันมันคือจั่งคันมันอยู่ในกระตาเราก็กำขึ้นมานะครับ คันมันแข็งอมไว้หน่อยหนึ่งมันก็จะอ่อนคาปากแซ่บ บ่ต้องแปรงเนาะครับ ตัวที่เพิ่นแปรงแล้วก็มี โอ้แต่ว่ากิโลหนึ่งที่สั่งมาน่ะ โอ้ กินได้สะใจนะครับ กินได้สมอยากอันนี้หอมๆนี่ใหม่ๆ เราบ่ต้องใส่ตู้เย็น หรือว่ามันใหม่เราแต่ว่าเพิ่นอาจจะค้างคืนของเพิ่นนั่นล่ะ รอจังหวะก่อน ผมสิต้อง ไปเบิ่งครกตำข้าวเม่าให้ได้ สิไปหาถ่ายคลิปมาสู่พี่น้องเบิ่งแต่ว่า เดินทางไกลอยู่นะครับ เป็น บ่ต่ำกว่า60กิโลนะครับ60กว่าโล ไปฮอดแหล่งผลิตข้าวเม่า ไปชิมข้าวเม่า ขี้แมว คาครกเนาะ อันซุมมันจับกันเป็นก้อนตำออกมาสดๆอู้แซ่บเลยครับมันอ่อน ข้าวเม่าอ่อนมันจั่งค่อยเป็นขี้แมว มันใส่จังซี่นะครับ ช้อนมีอยู่ช้อนตักกินก็ได้ง่ายโพดแต่ว่ามันบ่ได้บรรยากาศ ผมมักกินแบบนี้ บริหารข้างกับไต บริหารข้อแบบ <laughs> บ่กินบ่หมกพับปะเนี่ย กินแล้วติดใจคือหยังเกาะ
คือติดใจผู้เฒ่า
คือติดใจผู้เฒ่า โอ้
เนาะ
แบบเนาะผู้
ผู้หนุ่มยังบ่ติดใจมาติดใจผู้เฒ่าน่ะ
บ่ติดใจผู้หนุ่มผู้หนุ่มบ่ติดใจแต่ว่ามาเจอผู้เฒ่าแล้วไปไสบ่ได้เลย อยู่สั่งมั่งเลย
เออมื้อนี้คือกินข้าวแซ่บแท้
แซ่บก็กิน
อ่ะ
20 บาทได้หลายเติบอยู่
เดี๋ยวสิมาถ่ายอันลงอัน TikTok อีกอยู่
บ่ <laughs>
เนาะ
ข้าวเม่าเจ้านี่อ่อนดี บ่ต้องอมหลาย
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อืม อร่อย ถามลูกว่า
ของมัก
บ่มีว่านี่มื้อวาน
บ่มีอยู่ลาวบ่มีขายนะครับอยู่แถวบ้านน่ะ
น้องเหมย
หม่องมินตาอยู่หม่องลูกสาวอยู่
อืม
บ่ใส่ตู้เย็นนี่ใส่ตู้เย็นมันจะแข็งแค่แด
ของมัก ของชอบ
มักไผมักมัน นะครับ ของมักเนี่ยห้ามกันบ่ได้ แล้วก็บังคับให้ผู้อื่นมามักคือเจ้าของก็บ่ได้
แม่น
ครับครับครับ
อือ
มักครับ บ่เคยกินในชีวิตเลย
กินแล้วติดใจเลย
ผมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะมันเป็นแบบนั้นแบบนี้อธิบายครับอธิบาย จักสิเข้าใจส่ำใด ก็ซื้อไปซิมเบิ่งตั่ว
ต้องลอง
ได้ซิมแล้วก็ติดใจ ถ้าข้อยไปซื้อหมากพลับอีกแหน่ เพิ่นบ่คักใจเพิ่น หมากละ10 บาทครับหมากใหญ่ๆ เทียบกับกับกำปั้นนะ เห็นบ่ ใหญ่กว่ากำปั้นกำบ่ห่มหรอก ฮะ กินข้าวเว้ากัน มื้อนี้นะครับแกงตีน ต้มยำตีนไก่นะครับต้มยำตีนไก่ใส่เห็ดอิหยังบุ เห็ดซุ่มกุมเห็ดเข็มนั่นล่ะ นะครับ แล้วก็มีหมักพับนะครับปิดท้ายด้วยหมักพับ กับข้าวเม่าอ่อนนะครับผม
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์มักข้าวเม่า
มัก
ปิดท้าย
ข้อยมักแนวอ่อนๆขายแนว
มักแนวอ่อนๆว่ะ
อ่อนๆน่ะมันแซ่บ แต่ว่าบ่แม่นกินหญ้าอ่อนนี่ครับหญ้าอ่อนผมบ่กินนะครับ <laughs> เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับผมเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
สบายดี